ผมชื่อเล่นชื่อบูมนะครับ อาชีพก็ อาชีพหลักสมัยก่อนคือสถาปนิก ปัจจุบันก็ผันตัวมา เป็น คนชงกาแฟ ครับ กีฬา SKTEBOARD มันเป็น เพิ่งแพร่หลายในอเมริกา แล้วน้าอยู่อเมริกาน้าหิ้วกลับมาให้อันหนึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มเล่น SKTEBOARD ช่วงประมาณปี25 2525ช่วงนั้น ครับ ก็เล่นตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10 ขวบอ่ะพี่ SKTEBOARD ที่จะเริ่มเล่นจริงๆจังแผ่นที่น้าซื้อมาให้เนี่ยจากอเมริกาเนี่ยมันก็คือยุคของแผ่นมะละกอเรียกว่าปัจจุบันเรียกแผ่นโอสคูพี่ ผมว่าจุดเริ่มต้นของ SKTEBOARD ที่มันกลับมาบูมอะ แม่งโควิดพี่ โควิดชัดๆไม่เห็นทุกอย่างอะดูดิต้นไม้ยาย่าถือ SKTEBOARD ใครเคนธีรเดชเต้ยผู้ที่เป็น skater จริงๆอะเขาก็จะเล่น เป็น ยุคใหม่แล้วเป็นสเก็ตแบบ SKTEBOARD street เล่นท่าหรือ park อะไรพวกนี้แต่ surf skate อะ มันก็เหมือนแบบ พี่เล่น surf อะแต่เล่นบนบกอะ บ้านเมืองไทยมันไม่ค่อยมีคลื่นที่จะเล่น surf ได้ศักยภาพมันไม่ถึงไง แต่แม่งคนคิดแม่งโคตรเก่งเลยแม่ง มันทำให้แบบท่าทางแม่งเหมือนสเก็ต เหมือน surf เลยอะ เอาเริ่มต้นเลยนะ แม่งไม่รู้จัก ไอ้แผ่นยี่ห้อนี้หรอก ห้าง DECATHLON เฮียห้างอะไรวะ DECATHLON คืออะไรวะ รุ่นน้องแม่งบอก DECATHLON แม่งเป็นร้านแบบ ขายอุปกรณ์กีฬาพี่ที่แม่งอยู่ในโลตัสสมัยก่อนแม่งมีอยู่สาขาสองสาขาเองมั้ง มีตรงจรัญมี นั่นอ่ะ พอ surf skate มันเริ่มมา DECATHLON มันเขาเอาทำแบรนด์มันเองใช่ไหม คือจริงๆอ่ะเคยมีแผ่น surf skate อยู่แล้ว ได้มาจากโกดังญี่ปุ่นเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอ่ะก็ลองเล่นตอนนั้นไม่มีใครรู้จักหรอก surf skate คืออะไร พอวันหนึ่งได้ไปเล่น pump track ที่ปทุม ชื่อสนามสไลด์เวย์ มันก็จะมีก๊วนพวก downhill พัทยาหรืออะไรพวกเนี้ยมาเขาที่แผ่นนี้มา เฮ้ยเราก็พอรู้ว่าเฮ้ยนี่ดีของ DECATHLON ลองเล่นดู เฮ้ยมันก็โอเคมันยังไม่ได้แบบ มันยังไม่ได้เจอของดีไงพอ เห็นราคาเฮีย2,600ของดีๆไม่หมื่นกว่าบาทพี่ มันเลยแบบเหมาะกับคนที่แบบเริ่มหัดไงเพราะสมมติเบื่อแม่งคุณก็ไม่เสียดายแต่ถ้า ไอ้หมื่นกว่าบาทเสียซื้อมาแล้วแม่งเบื่อมันจบไปนะ เนี่ย สวย เรียบร้อย ผมไม่ค่อยรู้เทคนิคเรื่องว่าลูกปืนตลับอะไรพวกนี้ผมเป็นสายเล่นอย่างเดียว เล่นมองจากนี้นะ 2,600ทรงบอร์ดดีไซน์ทุกอย่าง โคตรคุ้มอ่ะคุ้มแบบ เอาไปไถเล่นหรือแบบเอาง่ายๆเด็กๆเล่นไม่เป็นนะไปนั่งไถ อย่างนี้ก็ได้ โหมันแบบหรืออะ เป็น dolly ก็ได้อะ อย่าคิดมาก 2,600 มันเป็นอะไรได้อะไรได้มากกว่า SKTBOARD ส่วน วัสดุอุปกรณ์ ผมไม่ค่อยรู้สเปคมันหรอกพี่แต่ดูเนี่ยล้อนิ่ม ล้อนิ่มนี่แบบเอาประเด็นแรกเลยล้อโตล้อโตนี่แม่งลื่น มันทำให้ ระยะทางในการหมุนแบริ่งหนึ่งรอบระยะทางมันไปไกลกว่า ล้อนิ่มเนี่ยมันเหมาะกับโคตรเหมาะกับถนนเมืองไทยเลย ขรุขระเจอหินเจอกรวด มันไม่ค่อยสะดุด มันไม่เหมือนกับ SKTBOARD ล้อเล็กๆแข็งๆ อันนั้นมันแบบพวก speed มันแบบจึ๊กทีกลิ้งเลย ส่วน ก็ตามคุณภาพอะพี่ truck พลาสติกผมไม่มองว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะเพราะว่า มันก็อาจจะ ถ้าเป็นอลูมิเนียมหล่อมันก็คงไม่ได้ราคานี้หรอก ต้องลองเล่นก่อนผมเคยเล่นแบบ ไม่ยังไม่จริงจังมากอะเนี่ย มันก็แบบ ของใหม่อะที่มันยังแข็งอยู่อะมันก็ต้องนวดต้องมี run-in หรือเปล่าวะอย่างเงี้ย
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.
Drove
สุดพี่ เข้าใจผิดมาตลอดเลยตอนแรก นึกว่ามันเซิร์ฟสเก็ต ไอ้เหี้ยก็โยกตั้งนานทำไมแม่งไม่แน่นวะไม่ใช่ ไอ้นี่มันแผ่น cruiser แต่ เมื่อกี้ที่เล่นแล้วเอา cruiser มาโยกแบบเซิร์ฟสเก็ตแล้วแม่งไหลโอ้ย คือพอลองเล่นแล้วทำให้รู้เลยว่าแบบ cruiser มันก็คือแบบเหมือนแผ่นไถธรรมดาเป็นพาหนะในการเดินทาง ผมถือว่าราคาสองมันก็ยังคุ้มอยู่ดีแต่อีกอันหนึ่งเพิ่งรู้ truck เป็นพลาสติก ทุกชิ้นเป็นพลาสติกหมดเลยชิ้นนี้มันก็เลยแบบ โอเคตามราคาแต่โดยรวม ผมว่า ถ้าคนไม่ใช่สายเซิร์ฟสเก็ตแล้วจะซื้อไปไถเล่นๆผมว่าเนี้ยได้คุ้ม แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแผ่นเริ่มต้นของทุกคนได้ แต่มันมีข้อ ที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ truck มันวางอยู่หน้าสุดเลย มัน แล้วบวกกับฐานล้อกว้าง มันทำให้เวลาเลี้ยววงมันกว้างมันจะไม่แคบ ถ้า truck มันแคบปุ๊บมันจะปุ๊บแล้วกดมันนั่นเลย ถึงแม้ว่าจะขัน truck อ่อนก็เถอะแต่มันแบบพอหน้ากว้างเนี่ยมันเหมือนแบบแม่งเกาะถนนน่ะมันจะแบบไม่ จะไม่ปืดจะแบบเลดแบบ พวก SKATEBOARD ธรรมดาไม่ได้ ใช่แต่คุ้มครับ แต่เปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะครับว่าอันนี้มันคือ cruiser มันไม่ใช่แบบ เซิร์ฟสเก็ต
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.